เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกา 45 นาที กองกำลังผาเมือง โดยพลตรีประภัส พบสุวรรณ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองมอบหมายให้พันเอกไมตรี ศรีสันเทีย เสนาธิการกองกำลังผาเมืองเดินทางเข้าตรวจพื้นที่เกิดเหตุร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งชี้แจงข้อมูลให้กับสื่อมวลชนบริเวณพื้นที่เกิดเหตุ กรณีเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2567 เวลา 22 นาฬิกา 30 นาที กองร้อยทหารม้าที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ จัดกำลังพลจำนวนหนึ่งชุดปฏิบัติการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดในพื้นที่ช่องทางผาบ่อง ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2567 เวลา 23 นาฬิกา 32 นาที ได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยสะพายกระเป๋าเป้สัมภาระดัดแปลงเดินมาตามเส้นทางในภูมิประเทศ เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดยิงใส่ฝ่ายเราจึงเกิดการปะทะกันประมาณ 10 นาที ผลการปะทะฝ่ายเราปลอดภัย กลุ่มขบวนการหลบหนีไปได้ หน่วยจึงได้จัดกำลังเข้าควบคุมพื้นที่ ผลการปฏิบัติ ตรวจพบกระเป๋าเป้สัมภาระดัดแปลงจำนวนหนึ่งเป้ ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เฮโรอีน จำนวน 4 ถุง ละประมาณ 400 กรัม รวมน้ำหนักประมาณ 1.6 กิโลกรัม และฝิ่นดิบจำนวน 9 ก้อน รวมน้ำหนักประมาณ 14.4 กิโลกรัม หากยาเสพติดจำนวนนี้หลุดเข้าไปในพื้นที่ต่อในของประเทศจะมีมูลค่าสูงถึง 2,320,000 บาท ปัจจุบันหน่วยได้นำของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรฝาง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน